ที่อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีการจัดงานวัฒนธรรมไทหล่ม ขนมเส้นหล่มเก่า และเทศกาลอาหารสะอาดรสชาติอร่อย ประจำปี 2568 โดยมีการจัดขบวนแห่รถบุปผชาติ และขบวนศิลปวัฒนธรรมของชาวหล่มเก่า ของตำบลต่างๆ ในอำเภอหล่มเก่า ไปยังเวทีกลาง บริเวณสนามโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า โดยมีนายวิศิษฐ์ เบญจพิทักษ์กุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบไทหล่ม โดยเฉพาะอาหารที่ขึ้นชื่อคือขนมเส้นหล่มเก่า ซึ่งเป็นอาหารหลักของท้องถิ่นที่มีรสชาติและจุดเด่นที่แตกต่างจากขนมเส้นทั่วไป ทำให้ขนมเส้นหล่มเก่ามีชื่อเสียง เป็นที่นิยม และรู้จักอย่างแพร่หลาย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงดนตรี การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่น เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ และเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้